น้องมาดู Beefmaster นี่โอ้โหใครอยากหา Beefmaster ไปเลี้ยงต้องบอกว่ากำลังนิยมกันเลย ห้อยยามครับไอตัวนี้เปิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
ไอ้ตัวนี้
ครับ
อยู่ที่7,000ครับแต่ว่า
ฮะเอาพี่น้องดูหัวไส้ใหญ่ นี่ป้ายสีเรียบร้อยพ่นสีเรียบร้อยแล้วพี่น้องดูพ่นสีแบบนี้นี่ไปไหนอะครับผม เวียดนามเนาะ เวียดนามพี่น้องดูโอ้โหตัวเมียด้วยเวียดนามเหมือนกันโอ้โห เอาพี่น้องให้ดูงัวเต็มๆแล้วกันนะครับผมเนี่ยอ้วนๆสวยๆตัวนอกตั้งๆเลยนะครับผมขออนุญาตฟังราคาฮะตัวเมีย จบไปนะครับผมโอ้โห 20,000 เอาพี่น้องไอตัวใหญ่นั่นแหละครับผมยังกระช่างเลยอ้วนเป็นหมูด้วย 44,000โอ้โหพี่น้องเค็ม
นะครับ
บังงั้นบังบอกนิดนึงตลาดดอนโกเนี่ยเป็นไงบ้างราคาวัวถั่วไปถ้าเกิดลองเทียบกันดูเนี่ย
ราคางัวนี่จะถูกกว่าที่อื่นเยอะเราอยากได้งัวถูกๆมาที่ดอนโกครับ มาที่ตลาดงัวดอนโก
บังพูดอย่างนั้นในเต็มปากเลยนะ
ครับได้เต็มปากใครก็มาซื้อที่ดอนโกถูกกว่าที่อื่นเยอะ
จริงเหรอครับบัง
นะครับ ดูครับเนี่ยไซส์เนี่ย6,500ตัวใหญ่ๆครับ
พี่ต้อมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับผมพี่น้องนี่คือเจ้าของตลาดดอนโกเนาะสุโขทัยเนาะพี่ต๊อบครับก่อนอื่นถามพี่ต๊อบก่อนเลยตอนนี้ ตลาดเรามีการขยับวันเปิดรับวัวเข้าวัวออกวัวไหม
ครับผม
อ่ะ
เริ่มวันที่ 14 สิงหานี้นะครับ
14
ครับ
อ่ะ
เป็นวันพุธพฤหัสครับ
พุธนี่คือยังไงครับผม
พุธนี่คือวัวเข้าครับ
ถ้าเกิดคนอยากมาดูนี่มาดูได้ไหมวันพุธ
มาได้เลยครับวันพุธ
ต้องมาตอนไหนฮะ
ช่วงเช้าเลยครับ
อ๋อวันพุธนี่เข้ามาได้เลย
ใช่ครับ
วันพฤหัสนี่ก็คือ
วัวออกครับ
อ๋อที่ผ่านมานี่ของพี่ต๊อบก็จะเป็นศุกร์เข้าอาทิตย์ออกเสาร์ออกอะไรงี้อันนี้คือถ้าเกิดใครมานั้นไม่เจองัวแล้ว
ใช่ครับ ครับ
มีการปรับเปลี่ยนแล้วนะ
ใช่ครับ
จะเริ่มวันที่14ที่จะถึงนี้
ใช่ครับ
พี่น้องเอ้ยใครที่เป็น FC ของดอนโกเนาะใครที่อยากได้งัวตอนนี้เปลี่ยนวันแล้วเนาะ
ครับ
เริ่มวันที่14ที่จะถึงนี้
ใช่ครับ
วันพุธเช้าเข้ามาได้เลย
ครับ
นะครับผมอยากให้พี่น้องเข้ามาเยอะๆมาชมวัวกันนะครับผมนะฮะพ่อต้องบอกว่าดอนโกนี่เปิดมากี่ปีนะครับพี่ต๊อบครับ
36 ปีแล้วครับ
นะครับผม พี่น้องครับอย่างนี้ ได้ยินข่าวเหมือนกันตอนนี้ก็รัฐก็ออกประกาศออกข่าวอยู่เหมือนกันตอนนี้มาเลเซียเขาระงับการนำเข้าวัวเพราะพบเจอสารเร่งเนื้อแดงถูกต้องไหมครับผมพี่ต๊อบครับคราวนี้เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะตอนนี้ภาพรวมในตลาดเราครับผมมันส่งผลกับราคางัวในตลาดบ้างไหมครับพี่ต๊อบครับตอนนี้
ใช่ครับ ตอนนี้รู้สึกว่ายังนะครับ เพราะยังเริ่มเป็นช่วงแรกช่วงอาทิตย์แรกอยู่ครับ ก็ยังไม่มีผลอะไรมาก
อ๋อ
ต้องติดตามไปอีกหน่อยหนึ่งครับถึงจะรู้
ต้องติดตามสถานการณ์ทุกอาทิตย์กันเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะอย่างที่บอกงัวตอนนี้มันอาจจะอยู่ในมือพ่อค้าอยู่
ใช่ครับ
มันก็เลยในตลาดก็เลยยังไม่กระทบเท่าไหร่แต่มันต้องติดตามอาทิตย์ต่ออาทิตย์เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อาจจะมีผลครับ
อ๋อ
แต่จะมากหรือน้อยแค่นั้นมี
เป็นแบบนั้น
ครับ
โอ้โหนะครับผมสถานการณ์วัวก็ประมาณนี้เนาะ
<chuckles> ครับ
นะฮะถ้าเกิดช่วงนี้นะครับผมดอนโกเอง พวก เวียดมาเลเซียยังเข้ามาต่อเนื่องไหมครับผม
ตอนนี้มีแต่เวียดนามเข้ามาครับ
เข้ามาหาวัว
ครับผม
นะครับผมสเปคเวียดนามก็ยังเป็นหัวอ้วน
หัวอ้วนครับขอ
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียครับ ตอนนี้ตัวเมีย
เน้นไปที่ตัวเมีย
เน้นไปที่ตัวเมีย ถ้าเป็นตัวผู้ก็คือต้องใหญ่เลย
อ๋อเอางัวใหญ่ไปเลยเหมือนกัน
ครับ ครับ
โอ้โหงัวเขี้ยวงัว3 ปีอะไรประมาณนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ อ่ะโอเคครับผมนะฮะอ่ะอยากให้พี่ต๊อบเชิญชวนเกษตรกรเอางัวมาขายในตลาดดอนโกหน่อยครับผมพี่ต๊อบครับ
ครับผมขอเชิญชวนนะครับท่านใดที่มีวัวนะครับที่เลี้ยงวัว
ครับ
แล้วต้องการที่จะขายนะครับให้นำเข้ามาที่ตลาดวัวดอนโกได้เลยครับ
ครับ
มาถึงก็ติดต่อผมได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
สมมติบอกว่าโอ้โหมันไม่มีรถลากอ่ะเสียต๊อบโทรมาหาเสียต๊อบหน่อยได้ไหมเจ้าของตลาดให้คนไปซื้องัวหน่อยได้ไหมนะ
ได้ครับ
ได้นะ
ครับก็มีหลายคนครับที่โทรมา ครับ
นะครับผมนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นผู้หญิงสวยๆนี่แหมเจ้าของตลาดแม่ยิ้มขุนแผนมาเลยนะครับผมแซวกันเล่นเนาะนะครับผมถ้าเกิดอย่างที่บอกแหละอุ้ยขายงัวตรงนั้นตรงนี้รู้สึกว่าเอ๊ะราคาเป็นไงโทรมาปรึกษาพี่ต๊อบได้
<laughs> ครับ ได้ครับยินดีครับยินดีครับ
นะฮะเหลืองซื้อขายงัวกันนะครับผมมาปรึกษากันได้เนาะ
ครับ ได้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่ต๊อบครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ขอชื่ออะไรนะครับผม
ยาม
หอยยามเนาะ
ครับ
ขอเบอร์โทรนิดนึงครับผม
0848151497
ใครสนใจงัวนี่ตัวผู้แล้วหลอนิดนึงแล้วกันเนาะตัวหาหอยยามได้เหมือนกันเนาะนะครับผมปกติอาทิตย์หน้านี่อาทิตย์หน้าวันพุธเขาเปลี่ยนแล้วเนาะการนำงัวเข้าก็จะเป็นเข้าวันพุธออกวันพฤหัสเนาะ
ครับ ครับ ครับครับครับ ครับผม
โอเคพี่น้องมาดู Beefmaster นี่โอ้โหใครอยากหา Beefmaster ไปเลี้ยงต้องบอกว่ากำลังนิยมกันเลย หอยยามครับไอตัวนี้เปิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
ไอ้ตัวนี้
ครับ
อยู่ที่7,000ครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันตามันไม่ดี
ฮะ อ๋อ
ตามันไม่ดี
ตามันมีปัญหาข้างนึง
ใช่
อ๋อ
มันเลยถูก
ราคาอยู่ที่ 7,000
ครับผม
หัวน่าจะประมาณสักเกือบปีได้ยังครับเนี่ย
งัวน่าจะประมาณ ปีหนึ่งพอดีอะครับ
โอ้โหแต่มันก็ตัวพอได้นะน่ะ
ครับผม
ถึงตามันจะมีปัญหาข้างนึงเนาะ
ครับผม
อ๋อโอเคถ้าเกิดรักตาไม่มีปัญหาจะตกราคาเท่าไหร่ฮะหัวแบบนี้
งัวตัวนี้มันน่าจะอยู่ที่8,500
ตอนนี้นะ
ครับ
อ๋อตามีปัญหาข้างนึงราคาก็ต้อง drop ลงไปหน่อย
ใช่ครับผม
อ๋อราคาพวกนี้ยังคุยกันได้นะครับหอยยาม
ได้ครับ
โอเคครับผมอ่ะแล้วไอ้ตัวผู้ตะกอน้อยๆแล้วลอยอย่างงี้
ตัวละ15,000
1,500
ครับ
อ๋องัวอายุประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
งัวอยู่ในราคาก็ประมาณหมื่นเศษๆนะครับ
ไม่ประมาณอายุประมาณสักปีนิดๆได้ไหม
ประมาณ10ไม่เกิน13 เดือน
อ๋อพี่น้องสืบไซนี่ไปไม่ต้องกลัวแบบว่าวัวสุดเพราะหยานมอะไรงี้เนาะ
ครับผม
พวกนี้มันกินหญ้าเก่งแล้วเนาะ
ครับผม
อ๋อเอาพี่น้องใครอยากได้วัวตัวผู้แล้วเหรอเนี่ย Beefmaster ประมาณนี้โอ้โห beef ก็ไม่ใช่ว่าราคาจะแรงเนาะ
ครับผม
โอ้โหเอาพี่น้องดูสิเอาใครอยากได้งัวถูกๆมาตลาดดอนโกเนาะ บังครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
บังขอเบอร์โทรไว้ก่อนเลย ครับ
0825304193 บางนัดขายงัวที่ดอนโกนะครับ
โอเค ครับผมบังจะเอาวัวเข้าตลาดดอนโกทุกวันไหนนะครับผม
เขาประชุมแล้วใช่ไหมเขาประชุมแล้วให้เข้าตั้งแต่วันพุธ พฤหัสศุกร์ใช่ไหม อ๋อให้พุธพฤหัส2 วันให้วันพุธวันพฤหัส2 วัน
ตอนนี้เขาเปลี่ยนวันแล้วนะ
เปลี่ยนแล้วไปแล้วประชุมกันแล้ว
หัวเข้าวันไหนนะ
วันพุธวันพฤหัส2 วันเข้าวันพุธออกวันพฤหัส
เอ้าเหรอ
เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้ว
อ้าว
เริ่มนัดหน้า
อาทิตย์หน้านะ
เนี่ย ที่
โอเคบังต้องถามงี้ก่อนตอนนี้ต้องบอกว่ามาเลเซียเนี่ยเขาระงับการนำเข้าโขจากไทยเพราะบังเอิญมันไม่ตรวจสารเจอเนื้อแดงเนาะ
ครับครับ
ก็เลยอยากฟังราคาจากบังนิดนึงว่าเอ้ยตอนนี้เราราคาวัวในตลาดจริงๆเราเป็นไงบ้างครับผมตอนนี้
ราคาในตลาดก็ยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับช่วงนี้ครับยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่เพราะ
ยังไม่ดีขึ้น อ๋อ ยังไม่ดีครับ
คนซื้อมันจะน้อยแล้วราคาเบานะครับ
ครับ บังงั้นบังบอกนิดนึงตลาดดอนโกเนี่ยเป็นไงบ้างราคาวัวถั่วไปถ้าเกิดลองเทียบกันดูเนี่ย
ราคางัวนี่จะถูกกว่าที่อื่นเยอะเราอยากได้งัวถูกๆมาที่ดอนโกครับมาที่ตลาดงัวดอนโก
บังพูดอย่างนั้นในเต็มปากเลยนะ
ครับได้เต็มปากใครก็มาซื้อที่ดอนโกถูกกว่าที่อื่นเยอะ
จริงเหรอครับบัง
นะครับ ดูครับเนี่ยไซส์เนี่ย 6,500 ตัวใหญ่ๆครับ
อ่ะมาฟังราคางัวไทยๆของบังนิดนึง
ครับ นี่ครับ 6,500 ครับ
ไอตัวนี้เท่าไหร่นะ
ตัวนี้ 6,500 ตัวโตนู่น 7,500ครับตัวนี้ฮะ
ราคาร้อง ครับ
6,000 ครับนี่
โอ้โห
ครับ 6,000 นะครับ
เอาพี่น้องอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกคอกนึง
ตัวเมีย
อ่ะตัวไหนนะ
4,000 ครับ
ตัวน้อยนะ
ครับ 4,000นี่
โอ้โหเอาพี่น้อง
4,000 อยากได้นะครับมาได้เลยครับ
โอ้โห ครับ
4,000 รุ่นนี้ 8,500 ครับ
เนี่ยนะ โอ้โห
8,500 9,000 รุ่นนู้นหมื่นพันครับนี่หมื่นพันนี่2
ครับ
ตัวครับ
อ๋อเอาพี่น้องดูบีบนาๆเลยสิน้อง
นี่หมื่นพัน
ไอ้บีบใช่ไหมบางเนี่ย
ครับบิดบัตเตอร์ครับนี่หนาๆครับ
นะพี่น้องดูสิโอ้โห
นี่บิดบัตเตอร์ครับตัวนี้
บีบนาๆอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม
ร้องไว้ 12,000 นะครับเนี่ย 12,000 ตัวนู้นหมื่นพันอันนั้นเล่
เนี่ยนะ โอ้โห โอ้โห
นะครับ
เอาพี่น้อง
สนใจมาดูได้นะครับ
นี่อ่ะมาดูพกที่ปิดแล้วเนาะบางอันเนี้ย
ครับอันนี้ปิดแล้วนี่ครับอันนี้
ครับ
10,500 เนี่ย
ไอตัวไหนครับน่ะ
สีดำกับเล่นู่น
ไอตัวหั่นตูดเนี่ยนะ
หันตูดนะครับจบไป 20,500 ครับ
ไอตัวนั้นก็เหมือนอะไรนะไอตัวใหญ่เนี่ยตัวขวางอยู่นะครับ
ตัว
ไอเล่มีเข่าสวยๆหน่อย
ก็ สองตัว
โอ้โหตัวละ 1,250 เอาพี่น้องดูไอ้สองตัวนี้นะแน่
20,500 10,210 ครับนะ ครับตัวเบ้อเร่อเลย
1,250พี่น้อง
ครับครับ
เอานี่ราคางัว
ครับอันนี้ ไซส์นี่ 6,500 7,000
เนี่ยนะ
ครับ 6,500 7,000 นี่ครับ
โอเคพี่น้องอ่ะอยากได้งัวถูกๆประมาณนี้งัวไทยงัวเล่
ครับ
มาหาบางนัดได้ที่ถ้าเกิดอาทิตย์หน้าจะเป็นวันพุธเนาะ
มา เข้าตั้งแต่วันพุธออกวันพฤหัส
อ๋อวันพุธนี่เข้าเย็นๆมาดูได้
ครับ
พฤหัสเช้าจะคึกคัก
ครับครับ
โอเคขอบคุณครับบาง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
พี่น้องแม่ลูกมีให้ชมนะนี่คอกงัวของพี่เน่งนะครับผมพี่เน่งเบอร์โทรครับผม
แม่ลูก 0904110308 ครับ
พี่น้องได้เบอร์โทรไปแล้วนะนี่แหละต้องบอกว่าพี่เน่งครับตลาดดอนโกตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นวันไหนครับผม
พุธพฤหัส
พุธหัวเข้าวันพุธเนาะ
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าวันที่14วันพุธเข้ามาได้เลยเนาะ
พุธพฤหัส
ของพี่เน่งก็เข้าหัวเข้ามาเหมือนเดิมเนาะ
ได้
ก็หลากหลายลูกแม่ลูกมีงัวตัวเมียมีตะกอนน้อยมีของพี่เน่งถูกต้องไหมครับผมหัวใหญ่มีเนาะ
ใช่ หัวใหญ่ก็มี
โอเคครับผมพี่น้องมาดูแม่ลูกของพี่เน่งครับผมโอ้โหเอาแม่ลูกนะพี่น้อง มาฟังราคากันอีกนิดนึง
ลูกตัวเมียครับลูกตัวเมีย
ลูกก็เป็นตัวเมีย
ลูกก็เป็นตัวเมีย
โอ้โหเอาพี่น้องเป็นงัวไทยๆหน่อยโอ้โหเป็นเก้งเลยนะทรงเป็นเก้งเลยนะครับผมเนี่ยใครอยากได้งัวตัวเมียไปเลี้ยง
ลูกสีแดง ครับแบบเนี้ยมันให้ลูกดีครับปี
พี่แนงถ้าเกิดใครอยากได้งัวตัวเมียแม่ลูกไปเลี้ยงนี่เหมาะไหมช่วงนี้
ช่วงนี้มันราคามันถูกเนาะครับ
เหมาะจริงๆ
ครับเพราะมันถูกมากเลยครับ
เอาพี่น้องดู
แม่นี้ก็ ลองไว้ 15,500 คุยกันได้
หมื่นเท่าไหร่นะพี่เน่งครับ
15,500 ครับ
15,500
ครับ แม่มันก็หมื่นกว่าแล้วครับ
โอ้โห
คุยกันได้ครับ
เอา
ได้คุยได้
พี่น้องนี่แหละคือเอาอย่างนี้ดีกว่าใคร
ว่ามันถูกก็ต้องขายตามถูกครับ
จะซื้องัวเลี้ยงนะตอนนี้ที่ฟังจากกระแสของชาวบ้านแล้วนะฟังกระแสจากพ่อค้านี่มาซื้อวัวในตลาดนี่ถูกก็งัวชาวบ้านแล้วตอนนี้
ครับ
สถานการณ์มันมาถึงจุดนี้แล้วนะ
ใช่บางทีพอค้าซื้อมาขายไม่ได้ก็ยอมขาดทุนแม่ละ1,000 2,000เขาก็ขายกันอะไรประมาณเนี้ยมันไปได้
ให้มันไปได้ต่อเนาะ โอ้โหเอาพี่น้องย้ำอีกทีนึงให้มาวันพุธแล้วกันเนาะ
บางทีให้คนเลี้ยงไปอะไรเงี้ย พุธ
ตั้งแต่วันอาทิตย์หน้าสิงหา
ครับพุธพฤหัส
เข้ามาวันพุธเช้านี่มาเจองัวเต็มแน่นอน
เข้าวันพุธออกวันพฤหัส2 วัน
นะครับผมเข้ามาได้เลยอยากได้งัวอะไรยังไงก็คุยกับพี่เหน่งได้นะเบอร์โทรฝากกันไว้แล้วขอบคุณครับพี่เหน่งครับ
ครับผม สวัสดีครับ
พี่น้องหัวตะกอล้อๆก็มีนะไม่พลาดเหมือนกันนะครับผม ไปดูซิเป็นไงบ้าง ค่อยๆชมกันละกันนะหัวรุ่นนี้อายุโอ้โหตัวนี้ขาวโอ้โห นานๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห ผมบอกนี่งัวชุดนี้หล่อหล่อจริงๆนะพี่น้อง โอ้ดูสินี่ โอ้ยตัวยืนนี่ก็หล่อเลยพี่น้อง โอ้โหกุดเข่ามาด้วย โอ้โห โอ้โหดูสิ โอ้โหน่าเลี้ยงข้ามปีจริงๆเลยนะครับผม หัวน่าจะอายุมาเท่าไหร่นะครับผม
ปีเศษแล้วค่ะ
ปีเศษๆเนาะ
จ้ะ
รุ่นนี้อย่างที่บอกแหละเลี้ยงข้ามปีกันพี่น้องเอ้ยนะครับผม
ราคามี16,500 15,000 กว่า
พี่น้องราคานี่ถามเจ้าของเขาดูแล้วก็คือราคาจะอยู่ที่15,000นิดๆไปจนถึง16,500โอ้โหเอาพี่น้องดูสิดูความหล่อสิ
มาต่อได้
ราคานี่ยังต่อรองกันได้นะพี่น้องจะยกจะแยกจะอะไรงี้ได้หมดเลยนะ
จ้ะ
ขออนุญาตขอเบอร์โทรเจ้าของนิดนึงนะครับผม
089 702
089
702
702
0937
937 0937 นะ
0937 09 จ้ะ
อ๋อเอาพี่น้องเบอร์เจ้าของเขาเนาะ โอ้โหเอามา ตลาดดอนโกตอนนี้ขยับวันเนาะเปลี่ยนเป็นวันไหนนะครับผม
วันพุธพฤหัส
พุธพฤหัสเนาะ พี่น้องพุธหัวเข้านะออกวันพฤหัสพี่น้องหัวเยอะแยะหัวตะกอแล้วล้อก็มีเนาะเข้ามาได้เลยพี่น้องเข้ามาเที่ยวชมตลาดวัวดอนโกกันสุโขทัยบ้านเรามีการขยับวันแล้วเนาะอย่ามาพิษวันนะ ไม่เจองัวเนาะเนี่ยหัวล้อหลอมาเลยโอ้โห ซอยแรก ซ้ายมือเกือบสุดซอย ไม่ผิดหวังแน่นอน เจ้าของวัวเป็นเจ๊เอื้องวัวหล่อเหมือนเดิมครับพี่น้อง ต้องบอกว่าลูกค้าถั่วจังหวัดสุโขทัยเจ้านี้ สวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอเบอร์โทรก่อนเลยครับผม ครับ
0836266635 ครับ
โอเคพี่น้องนะครับผมวันนี้ คอกงัวพี่น้องนะครับผมวันนี้ต้องบอกว่าปิดไปเยอะเหมือนกัน
ครับเยอะเหมือนกันครับ
ยังเหลือตัวเมียอีก3ตัวเนาะ
3 ตัวนะครับ
พี่น้องมาดูสถานการณ์วัวตัวเมียช่วงนี้หน่อยนะครับผมวัวตัวเมียช่วงนี้ถามพี่น้องนี้ละกันครับผมตอนนี้รู้สึกว่ามาเลเซียนี่เขา งดนำเข้างัวจากประเทศเผอิญเจอสารเร่งเงินเดือนของเรามีผลกระทบไหม
ก็ไม่
ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอเราไม่เจอ
ของเรานะเพราะของเราขายงัวตัวเมีย
ครับเราขายวัวตัวเมีย
ของเราส่วนมากไปตลาดไปไหนไปเวียด
ไปเวียดไป ขุนตามบ้านเรานี่ครับไปอีสานอะไรเงี้ย
อ๋อ ยัง ไม่ใช่ไปทางส่งออกเนาะโอ้โหเอาพี่น้องดูสิเนี่ยโอ้โห
ครับครับ
อ้วนๆเลยต้องบอกงี้หัวออกเล่ไทยๆอ้วนๆนะครับผม ตัวเมียสวยๆเลยนะครับผมพี่น้องครับขออนุญาตฟังราคาครับผมไอ้ตัวขาวหน้าเนี่ยสวยๆเลย
15,000ครับ
15,000หรือ15,000ครับ
15,000ครับตัวนี้ทองแก่
โอ้ทองอีกตั้งหากโอ้โหเอาราคายังต่อรองกันได้นะ
ครับ
โอ้โหอะไรตัวนี้ล่ะครับผมตัวที่สองนี่ละ
ตัว22,500
12,500นี่หัวทองว่างนะครับผม
นี่ทองว่างน่าจะว่าง
โอ้โห
ตัวนี้ก็ทองนะครับ
โอ้โหเอาพี่น้องไอ้ตัวที่สามอ่ะเนี่ยนี่ก็ทองเหมือนกันนะครับผม
ทองครับ
ตัวนี้เปิดที่เท่าไหร่ครับผม
15,000ครับตัวละ15,000 2 ตัว12,500ตัวนึงครับ
โอ้โห ทองเหมือนกัน
ทองเหมือนกัน
เอาพี่น้องหัวทองนะ15,000ตายแล้วตายแล้ว เอาจะได้รู้สถานการณ์วัวราคาในตลาดถึงบอกว่า
แฮะ คุยกันลูก
ใครที่อยากได้งัวไปเลี้ยงนี่มาเลยมาเที่ยวตลาดดอนโกพี่น้องครับตอนนี้ตลาดดอนโกปรับเปลี่ยนเนาะ
ครับ ปรับเปลี่ยนเป็นวันพุธพฤหัส ครับ
หัวเข้าวันพุธเนาะออกวันพฤหัสนะ
ครับ ครับผม
อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตฝังราคาตัวที่จบไปแล้วเนาะไอตัวใหญ่นู่นจบไปแล้วนะ
ครับ
โอ้โหอันนี้ไทยหรือว่าเวียดนามครับผม
เวียดนามครับเวียดนาม
ทุกตัวเลย
นั่นเวียดนามทางนั้นครับ
อ่ะขออนุญาตฝังไอตัวใหญ่นั่นแหละครับผมจบไปที่เท่าไหร่ฮะเวียดนามที่เขาไป
ตัว 38,000
ฮะ
38,000ครับ
38,000
ครับตัวใหญ่
อายุประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ผมจะสีขวบแล้ว1,600แล้ว
โอ้โห น้ำหนักได้อ้วนได้เวียดนามสู้
พ่อวัว ครับ
เวียดนามเขาเอาวัวอ้วน
อ้วนครับ
อายุอันถามน้องนี่เป็นความรู้หน่อยครับอายุวัวนี่มีผลต่อราคาไหม หรือความอ้วน
มันมีหลายอย่างนะความอ้วนมันนางก็ไปชุดนึงอ้วนก็ไปอย่างนึงครับแล้วแต่เขาจะชอบ
อ๋อแล้วแต่สเปคด้วย
ครับ สเปคครับ
ความต้องการ
ความต้องการนะครับครับ
อ๋อเอาพี่น้องดูสิ40,000กว่า40,000เท่าไหร่นะ
38,000นะตัวใหญ่
38,000พี่น้องดูสิโอ้โหเอาจะบอกให้ถ้าเกิดเป็นงัวตัวผู้แก่ๆนี่ราคายังไปได้ดี
ยังไปได้ดีครับ
เอาพี่น้องจะได้รู้สถานการณ์วัวกันเนาะขอบคุณครับพี่น้องครับ
ครับ
สวัสดีครับห้อยบุญ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขอเบอร์โทรก่อนนะครับผม
0862162435 ครับ
โอ้โหจำขึ้นใจเลยนะนี่เบอร์ตัวเองหรือว่าเบอร์ภรรยาครับผม
ครับ เบอร์ตัวเองครับ เบอร์ตัวเองครับ
อ๋อนึกจำขึ้นใจอย่างงี้จะเป็นเบอร์ภรรยาครับผมนะ <laughs> ห้อยบุญครับผมอันนี้ต้องบอกว่ามีบางตัวที่จบไปแล้วเนาะ
ครับคู่นี้จบแล้วครับคู่นี้
นะครับผม ไอ้คูนี่เนาะงัวน่าจะประมาณอายุประมาณสักปีเศษๆเนาะ
ครับ ครับไม่ปีครึ่งแหละไม่ต่ำแน่นอน
ปีครึ่งต้องมีแน่นอนเนาะ
ครับ
นะครับผมโอ้โหเป็นเล่เนาะเล่ก็มั่น
เลขตัวก็มั่น
ครับผมไอ้คูนี่จบไปที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
จบไปที่30,000ครับ
ตัวละ 15,000
ตัวละ15,000 ครับ
โอ้โหพี่น้องเอ้ย 15,000ความสูง130กว่า140มีเลยเหมือนกันนั่นน่ะ
ประมาณนี้ครับ
โอ้โหเอาพี่น้องราคาวัวนะครับผมนะฮะมาฟังเล่ตัวเมียสวยๆอีกตัวนึงครับผม
นะ ตัวเมียลองไว้14,500
นะ 14,500อันนี้คือราคาล่อง
ครับผม ราคาลอง
ยังคุยกันได้
ครับผม
โอ้โห งัวอายุประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยประมาณการเต็มเคี้ยวเต็มยังฮะเคี้ยวครบแล้วเนาะ
ประมาณ เที่ยวเต็มครับเที่ยวเต็ม ครบ
งัวต้องมี6 ปีเหมือนกันเนาะ
ประมาณ 5-6 ปีครับตัวนี้ ลูก2ตัวถึง3ตัว
โอ้โหเอาพี่น้องดูสิเล่ต้องใช้คำว่าสวยๆนะโครงสร้างดีๆใหญ่ๆเลยเนี่ยโอ้โหใครอยากได้แม่บอกเอาไปใส่บีบมาเตอร์เนาะ
ใหญ่ครับ ลูกมีครับ แต่ลูกมันหนีไปแล้ว
อ๋อขายไปแล้ว
ครับ <laughs> ลูกมีแน่นอน
โอ้โหเอาใครอยากได้งัว ของพี่บุญส่วนมากนี่งัวที่เอามานี่จะเป็นวัวแบบไหนครับผม
ก็มีทั้งเล่มีทั้งบามันนะครับ
มีวัวหนุ่ม
ไทยหัวหนุ่มหัวแก่มีหมดครับผม
มีครบทุกอย่างที่อยากได้
ครับผม ครับ
นะครับผมนะฮะแต่ภรรยาเราไม่ให้ใครนะเก็บไว้อยู่แล้วนะ
ครับผม ไม่ให้ครับ มีเพิ่มได้แต่ห้าม
นี่นะครับผมพี่บุญครับผมฝากนิดนึงตลาดดอนโกนี่กำลังจะขยับวันเนาะ
ครับผม
ถ้าเกิดจะมาตลาดดอนโกต้องมาวันไหนครับผม
ถ้าใครจะมาให้มาวันพุธครับ
วันพุธเช้ามาเที่ยวกันได้เลย
วันพุธ ครับ
นะครับผมเพราะงัวจะออกวันพฤหัส
ออกวันพฤหัสครับผม
นะครับผมอันนี้การเปลี่ยนแปลงของตลาดดอนโกเนาะ
ครับผมครับผม
ครับขอบคุณครับพี่บุญสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
พี่น้องดอนโกก็มีผองัวเนาะนะครับผม โอ้โห พ่องัวไง โอ้โหเอาพี่น้องใครอยากได้พ่องัวเนาะตลาดดอนโกนะไม่พลาดเป็นการมีให้เลือกหมูเหมือนกันนะ โอ้โห ไส้นี้ขออนุญาตฟังราคาหน่อยฮะลองเท่าไหร่ครับเนี่ย 31,500โทรมาที่เบอร์เสียบุญเมื่อกี้ได้เลยนะครับพี่น้องโอ้โหเอาดูสิเนี่ย โอ้โห สวยๆเลย